ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ไวรัส RSV เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจในเด็กเล็ก ความเข้าใจโรคจะทำให้สามารถป้องกันลูกน้อยให้ปลอดภัยได้ ไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำกันครับ ทำไมไวรัส RSV จึงแพร่กระจายได้ง่ายมากในเด็กเล็กครับ
ค่ะ เนื่องจากเด็กเล็กๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กต่ำกว่า สอง ขวบ ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน จึงติดเชื้อนี้ได้ง่ายค่ะ ซึ่งไวรัส RSV เนี่ยติดต่อหลักเลยนะคะ โดยทางหายใจไอจามรดกัน แต่ทางหลักในการแพร่เชื้อ คือการติดทางการสัมผัสค่ะ ของเล่นวัตถุต่างๆที่มีเชื้อปนเปื้อนอยู่ แล้วก็เอามือนั้นเนี่ยไปจับตา จมูก หรือว่าปากเชื้อก็จะเข้าไปนะคะ
อาการติดเชื้อไวรัส RSV สังเกตอย่างไรครับ
จะมีอาการเหมือนไข้หวัดค่ะ เช่นมีไข้ น้ำมูก ไอ เจ็บคอ ซึ่งแยกไม่ได้กับการติดเชื้อไวรัสอื่นๆของทางเดินหายใจนะคะ นอกจากนี้พบว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กๆที่ติด RSV จะลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่าง ทำให้เกิดหลอดลมฝอยอักเสบและปอดอักเสบ ซึ่งเด็กๆจะมีอาการหายใจหอบ หายใจอกบุ๋ม และมีเสียงดังวีดค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะที่จำเพาะของไวรัส RSV นะคะ
ป้องกันลูกน้อยให้ห่างไกลจากไวรัส RSV ได้อย่างไรครับ
การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ เน้นเรื่องการล้างมือบ่อยๆ และสุขอนามัยส่วนบุคคลจะช่วยป้องกัน RSV ได้ค่ะ นอกจากนี้เด็กๆที่ไม่สบายควรจะต้องหยุดเรียนนะคะ จะได้ไม่เอาเชื้อไปแพร่ให้เพื่อนๆ ในปัจจุบันนี้เรามีความก้าวหน้าในการป้องกันไวรัส RSV สอง ประการค่ะ อันที่หนึ่งคือวัคซีนป้องกันไวรัส RSV แม้ยังไม่มีวัคซีนสำหรับฉีดในเด็กๆ แต่มีวัคซีนป้องกันไวรัส RSV ที่ฉีดให้กับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ในไตรมาสที่สาม เพื่อส่งผ่านภูมิคุ้มกันไปปกป้องเด็กๆใน หก เดือนแรกนะคะ และอันที่สองคือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปค่ะ ซึ่งภูมิคุ้มกันรุ่นแรกที่แนะนำให้ฉีดในเด็กกลุ่มเสี่ยง สำหรับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปรุ่นใหม่สามารถฉีดได้ในเด็กทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า แปด เดือนนะคะ ในอนาคตอันใกล้น่าจะมีใช้ในประเทศไทยค่ะ
สุขอนามัยที่ดีเริ่มที่ครอบครัว ออกนอกบ้านสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน